คนเรามีเหตุผลในการใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเนาะแต่เราก็ต้องให้ความเคารพกับเหตุผลของคนอื่นด้วยอะมันไม่ใช่แบบเหตุผลเราถูกต้องเสมอไป
แล้วถ้ากูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชนเราจะตีกันปะวะ
ชื่อทูครับผมรับบท เอก บุรณพันธ์ครับผมเหมือนเป็นคนที่รักแม่เนาะแต่ก็รักเพื่อนแล้วก็มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีของตัวเองผมว่ามีความกวนนะมีความกวนแบบยียวนกวนประสาทเนาะแบบยียวนให้แบบเราไม่อยากเป็นผู้กระทำก่อนเราคิดว่าแบบถ้าเขาเปิดมาเราตีกลับอย่างเงี้ยเราถูกเรามีเหตุผลที่จะทำ
รีบรับรีบกลับรีบซ้ำผ่านทางง่ายไปปะเพื่อน
อยากให้ทุกคนได้ลองไปดูนะครับหนังเรื่องนี้มันมี ข้อคิดหลายๆอย่างที่เราอาจจะค้นพบเหตุผลการใช้ชีวิตของตัวเองหรือเห็นเหตุผลการใช้ชีวิตของคนอื่นๆบ้างก็ได้ครับ
กูเชื่อนะเว้ย ว่าทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่ที่ว่ามึงจะแสดงออกมาแบบไหนแค่นั้นเอง
หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทบทวนดูก่อน อย่าเลยน้องพี่ลองมาแล้ว